รัชสมัยแคว้นอัคนีปีที่สิบห้าฮ่องเต้แห่งแคว้นอัคนีไม่ฟังคำทัดทานของจูเก๋อฉางซูเสด็จออกรบด้วยพระองค์เองแต่พ่ายศึกที่เขาอัสดง
เสียดายที่ไม่ฟังคำของเสนาบดี เลยตกหลุมพรางของคนชั่วจนได้
ฝ่าบาท อย่าทรงตรัสถึงอีกเลย
ท่านพ่อ
เสนาบดี ข้า เหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว เสนาบดี สีสียังเด็ก และเป็นสตรี เรื่องการปกครองและการทหารคงต้องฝากไว้กับเจ้า
กระหม่อมจะพยายาม
สีสีดื้อเอาแต่ใจ หากวันใดล่วงเกินเสนาบดี
ฝ่าบาท กระหม่อมจะให้โอกาส องค์หญิงหนึ่งร้อยครั้ง ดีไหมพะยะค่ะ
ดี ดีมากสีสี เสนาบดีคืออัจฉริยะที่หาได้ยากในพันปีแถมยังมั่นหมายกับเจ้ามีเขาอยู่ข้างกายแคว้นอัคนี จะสงบสุขไปอีกนานนับร้อยปี เจ้าต้องปฏิบัติกับเขาให้ดี อย่าได้ทรยศกับเขาเด็ดขาด
เสด็จพ่อเราเข้าใจแล้ว ข้าซ่งซีซีจะดูแลจูเก๋อฉางซูให้ดีให้เกียรติต่อเขา หากวันใดทำผิดต่อเขาขอให้วิญญาณสลายไม่ตายดี
เช่นนี้แคว้นอัคนีของข้า ก็มี ทางรอดแล้ว
เสด็จพ่อ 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 เสด็จ
จักรพรรดินีแคว้นอัคนีซ่งชีชีขึ้นครองราชย์
หมื่นปีหมื่นหมื่นปีหลังจากที่จักรพรรดินีซ่งซีซีขึ้นครองราชย์เสนาบดีชุดขาวจูเก๋อฉางสู่ได้ปกครองด้วยความเมตตาลดหย่อนภาษีจัดระเบียบราชสำนักและเตรียมการทหารหวังรวบรวมแผ่นดิน
พี่ฉางซู การบุกเขาอัสดงครั้งนี้หากกอบกู้แผ่นดินและได้ชัยชนะ ข้าจะพาขุนนางทั้งหมดออกไปรับท่านถึงสิบลี้ถึงตอนนั้น เคยอภิเษกสมรสกับท่านเป็นสามีภรรยาตลอดไป
ซีซี เจ้าวางใจ ข้าจะทำตามพระบัญชาของอดีตฮ่องเต้นำแสงสว่างกลับคืนสู่แคว้นอัคนี ไป
พี่ช้างสู้ ต้องกลับมาอย่างปลอดภัยนะ
ท่านเสนาบดีบุกยึดแคว้นฟ้าครามเหนือทั้งโจมตีชนเผ่าเร่ร่อนขึ้นเหนือวันนี้กลับสู่ราชสำนักและสร้างผลงานยิ่งใหญ่
ท่านเสนาบดีเดิมมีมั่นหมายกับองค์หญิงงานอภิเษกครั้งนี้ต้องเป็นงานใหญ่ของแผ่นดินแน่ แคว้นอัคนีของเรามีท่านเสนาบดีถือเป็นโชคดีของแผ่นดินจริงๆ
เอ๊ะทำไมฝ่าบาทยังไม่เสด็จมาอีกนะ
นี่ อย่าซนสิ
ซีซี
ท่านเสนาบดี รู้ไหมว่าผิดอันใด
กระหม่อมไร้ความผิด
เจ้าเล่ห์นักนะ จูเก๋อฉางซูคิดว่าเราเป็นเด็กสามขวบหรือ บัณฑิตฉินยังบอกว่าพวกชนเผ่าเร่ร่อนโหดร้ายฆ่าคนตาไม่กระพริบ แต่เจ้ากลับเปิดศึกโดยพลการที่ทำให้แคว้นอัคนีล่มจมหรือไง
พวกชนเผ่านอกด่านละโมบลุกรานชายแดนเพื่อความสงบสุขของแคว้นย่อมต้องตอบโต้ ไม่ถอยแม้ก้าวเดียว
ศึกนี้ลากยาวถึงสามปี แคว้นอัคนีของข้าอ่อนล้าเต็มที ราษฎรเดือดร้อนอดอยาก แต่เจ้ากลับขยายศึก ไม่คิดถึงความทุกข์ยากของชาวบ้านเลยนะ
ฝ่าบาทชนเผ่านอกด่านเหมือนหมาป่ายิ่งอ่อนข้อยิ่งเหิมเกริมท่านถอยหนึ่งก้าวก็จะรุกมาสาม
พอแล้ว วันนี้ เรื่องชายแดนได้คลี่คลายไปแล้ว ต่อไปเรื่องชนเผ่านอกด่านให้จอหงวนฉินหลางเป็นผู้รับผิดชอบ
ฉินหลาง
ท่านมีปัญหาอันใดงั้นหรือ เสนาบดีเป็นสามัญชน แต่บัณฑิตฉินเป็นถึงจอหงวน รู้เรื่องระหว่างแคว้นลึกซึ้งกับพวกชนเผ่านอกด่านเขาย่อมรับมือได้ ส่วนท่าน ท่านเสนาบดี
จูเก๋อฉางซู คุกเข่ารับราชโองการ
บัณฑิตฉิน ตำแหน่งเสนาบดีอดีตฮ่องเต้ทรงประทานให้ไม่ต้องคุกเข่าต่อฮ่องเต้องค์ใหม่
เหลวไหล ฝ่าบาทสืบเชื้อสายราชวงศ์สูงส่งเกรียงไกรกุมอำนาจบริหารแผ่นดินมีราชโองการอยู่ในมือ ใครไม่กล้าคุกเข่าใครก็ได้คนผู้นี้หมิ่นพระบรมราชานุภาพ ลากตัวไปประหาร
อ๋อบัณฑิตฉินไว้ชีวิตด้วยเสนาบดีไว้ชีวิตด้วยเสนาบดีท่านเสนา
จักรพรรดินีแคว้นอัคนีซ่งชีชีขึ้นครองราชย์คุกเข่
ทรงพระเจ
พระ
า
ร
เจริญหิมื่นปีหมื่นหมื่นปี
ญหมื่นปี หมื่นหมื่นปี
อดีตฮ่องเต้ข้ารับปากจะอดทนกับจักรพรรดินีหนึ่งร้อยครั้งวันนี้หนึ่งร้อยครั้ง เหลือเพียงสามครั้ง อีกเพียงสามครั้งหากนางยังไม่สำนึกใช้อำนาจผิดทางข้าจะไป และไม่กลับมาอีก กระหม่อมน้อมรับ
ด้วยองค์การฟ้าจักรพรรดินีทรงมีรับสั่งถอดอำนาจเสนาบดีจูเก๋อฉางซูทำศึกกับชนเผ่านอกด่านโดยพละการกระทบต่อเกียรติแห่งแคว้นนับตั้งแต่วันนี้ไปปลดจากผู้สำเร็จราชการห้ามแต่งตั้งกลับคืนจบราชองค์การ
พี่ฉางซูไทเฮาบอกว่าท่านจะเป็นอ๋องผู้สำเร็จราชการท่านดูสิ วันหน้าท่านว่าอะไรข้าจะทำตามนั้น
ขอบพระทัยกระหม่อมจะขอถวายชีวิตจนสิ้นลมหายใจ
ข้าไม่ให้เจ้าตายนะจากนี้ไปข้าจะฟังเจ้าแค่คนเดียว <laughs>
โอกาสร้อยครั้ง เหลือแค่สองครั้ง กระหม่อมรับราชโองการ
พอแล้วเจ้าไปจากราชสำนักสามปีมีราชกิจมากมายรออยู่อย่าให้ชักช้า หากไม่มีเรื่องอื่นปิดประชุม
พะยะค่ะฝ่าบาท
พะยะค่ะฝ่าบาท ชาวบ้านรู้จักเพียงแต่เสนาบดีจูเก๋อไม่รู้ว่าฮ่องเต้คือใคร จูเก๋อฉางซูเจ้าไม่ใช่คนเขา ควรรู้ดีว่าหากบารมีเกินเจ้านายบั้นปลายจะจบเช่นไร
เรื่องระหว่างข้ากับฝ่าบาท เจ้าอย่าก้าวก่าย
ดื้อด้านนัก ระวังจะได้ตายอย่างอนาถ ท่านเสนา เพราะเรื่องชนเผ่านอกด่านราชสำนักจึงปลดท่านจากผู้สำเร็จราชการ
ก็แค่ตำแหน่ง ไม่ต้องใส่ใจ
ท่านเสนา แต่ก่อนฝ่าบาทไม่เป็นเช่นนี้ทรงไว้ใจท่านไม่เคยไม่เชื่อฟังนะ
ใช่แล้วครับ พี่น้องเราสละชีวิตกลางสมรภูมิกว่าจะได้แผ่นดินสงบสุขแล้วจะปล่อยให้คนชั่วครองอำนาจได้ยังไง ท่านเสนา
ท่านเสนา มันเกินไปแล้ว
มันเกินไปแล้ว
บังอาจ
ท่านเสนาเราไม่ได้โลภในอำนาจคิดเพื่อแผ่นดินและบ้านเมือง
ใช่แล้วท่านเสนาฝ่าบาทไม่ฟังเหตุผลฉินหลางควบคุมราชสำนัก เสร็จศึกฆ่าขุนพลกล้าทำกับท่านถึงเพียงนี้
เจ้านายถูกลบหลู่เราจะทนได้ยังไง
พอแล้ว ทุกคนหยุดพูดเถอะ ลุกขึ้นก่อน ข้าเป็นชาวบ้าน ไถนาอยู่ที่แคว้นตะวันฉาย อดีตฮ่องเต้ฝากฝังราชบัลลังก์ไว้ ข้าจะทำเรื่องที่ทรยศและไร้คุณธรรมได้อย่างไร
ท่านเสนาบดี
พอแล้ว ทุกคน อย่าพูดถึงเรื่องนี้อีก
นายท่าน ท่านเสนาไทเฮาเรียกเข้าเฝ้า
ขอถวายบังคมไทเฮา
ตามสบาย
เยียนอ๋อง
ท่านเสนาบดี
ฉางซู เจ้าคงลำบากใจมากสินะ
ไทเฮาทรงเมตตา
เรื่องนี้ฝ่าบาททำไม่ถูกจริงๆ ข้าตักเตือนนางไปแล้ว
ได้รางวัลหรือรับโทษล้วนเป็นพระกรุณาธิคุณฝ่าบาทเจริญพระชันษาขึ้นก็ควรได้รับความเคารพ
ฉางซูพูดถูก ฝ่าบาททรงเจริญวัย เรื่องอภิเษกนั้นก็ควรจัดการได้แล้ว
เรื่องอภิเษก ต้องให้พระองค์ทรงยินยอมไม่เช่นนั้น
ในเมื่อเป็นพระราชประสงค์ของอดีตฮ่องเต้ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้
ทั้งหมดขึ้นอยู่กับการตัดสินพระทัยของไทเฮา
ฉางซูกตัญญูนัก เย็นอ๋อง ไปส่งหน่อย
ท่านเสนาบดี เชิญ ท่านเสนาบดี หากท่านไม่อยากอภิเษกกับเสด็จพี่ ข้าจะขอเสด็จแม่ให้เองนะ
กระหม่อมเห็นฝ่าบาทเติบโตขึ้นมาถ้าได้อภิเษก ก็ถือเป็นเรื่องดี
ท่านเสนาบดีจูเก๋อ อ๋อฮะอ๋อ กะอ๋อฮะอ๋อ
บัณฑิตฉิน
ฮะ อ๋อเจ็บอ่ะฮะ
จะเป็นอย่างไรบ้างฮะ
ฮะ ฮะกระหม่อมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเยอะอ๋ออ๋อขาขาขาดูเหมือน มันจะหักแล้ว
จูเก๋อฉางซู
อ๋อ
ทำไมเจ้าถึงทำร้ายบัณฑิตฉินล่ะ
กระหม่อมเปล่า
สารเลวข้าเห็นกับตาว่าเจ้าผลักเขาลงมายังจะเถียงอีกเหรอ
อ๋อไม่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 นะฝ่าบาทเป็นเพราะข้าแย่งหน้าที่จัดการชนเผ่านอกด่านจนท่านเสนาไม่พอใจทั้งหมดล้วนเป็นความผิดของกระหม่อม
จูเก๋อฉางซูขอโทษบัณฑิตฉินซะ มิฉะนั้นเราไม่ไว้ชีวิตเจ้า
กระหม่อมไม่ผิด
ไม่ผิดเหรอ
อ๋อ
ช่างมีอำนาจใหญ่โตนะ
อ๋อ
ใครก็ได้ ตบปากเขาให้เรา พวกเจ้า
การปกครองแผ่นดิน ประชาชนต้องมาก่อน ราชวงศ์เป็นอันดับรอง และฮ่องเต้เป็นสิ่งสุดท้าย ดังนั้น ผู้ที่ได้ใจประชาจึงได้เป็นฮ่องเต้ ผู้ที่ได้ใจฮ่องเต้จึงได้เจ้าเมือง ผู้ที่ได้เจ้าเมืองจึงได้เป็นขุนนางใหญ่
อืม
ฝ่าบาท ฝ่าบาท
อืม พี่ฉางซู เออข้า พี่ฉางซู เรื่องบ้านเมืองให้ท่านจัดการซีซีเหนื่อยแล้วขอกอดหน่อยนะ
ฝ่าบาท นี่ไม่เหมาะสม
กลัวอะไรล่ะเราสองคนมั่นหมายกันแล้ว ข้าไม่สนซีซีจะกอดท่าน
ซีซีเรายังไม่ได้อภิเษกคนอื่นจะนินทาได้นะ
คนอื่น ใครกล้าพูด ข้าจะตีมันให้ตายเลย <laughs>
เสด็จพี่หยุดนะ
เยียนอ๋อง เจ้ากล้าขวางเหรอ
เสด็จพี่ท่านเสนาทุ่มเทเพื่อแคว้นเราไม่ควรได้รับการปฏิบัติเช่นนี้ยิ่งกว่านั้นเมื่อครู่บัณฑิตฉินเป็นคนตกลงมาเอง ท่านเสนาไม่เกี่ยวอะไรเลย
เป็นถึงอ๋องกลับไม่แยกแยะใครก็ได้พาเยียนอ๋องไป
พะยะค่ะ
ส่วนท่านเสนากล้าแกล้งเพื่อนขุนนางทำให้บัณฑิตฉินได้รับบาดเจ็บลบหลู่เบื้องสูงทั้งยังไม่สำนึกผิดอวดดีหยิ่งยโสให้ริบตราอภัยโทษเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างพี่ฉางซู ซีซีไม่ยอมให้ท่านตายรู้ไหม
เหลือแค่โอกาสเดียว กระหม่อมน้อมรับ
จักรพรรดินี
พาฉินหล่างไปทำแผลก่อน
พะยะค่ะ
เสด็จแม่
ตำแหน่งผู้สำเร็จราชการและตราอภัยโทษอดีตฮ่องเต้ประทานไว้เจ้าริบคืนเช่นนี้มันเกินไปแล้วนะ
เสด็จแม่ลูกรู้ดีควรทำอะไร
เจ้ากับฉางซูใกล้อภิเษกแล้วเขาถูกหยามหลายครั้งแบบนี้ต่อไปจะบอกกับราษฎรยังไง
ราษฎรแคว้นอัคนีรู้จักแต่ท่านเสนาไม่มีใครจำข้าได้หากก่อนอภิเษกไม่กำราบเขาให้หนักขึ้นแผ่นดินนี้สุดท้ายแล้วจะแซ่ซ่งหรือแซ่จูเก๋อกันแน่
แม้จะพูดเช่นนั้นก็ไม่ควรรีบร้อนเกินไป
บัณฑิตฉินกล่าวไว้บุรุษก็เหมือนสุนัขที่ต้องฝึกให้เชื่องต้องกดไว้ให้หมอบ ให้ส่ายหางประจบ
จักรพรรดินีเจ้าอย่าทำอะไรเกินพอดี
เสด็จแม่ สิ่งที่ลูกต้องการคือคนที่ว่าง่ายเชื่อฟังลูกอยู่เงียบๆในวังหลังหาใช่เสนาบดีที่อำนาจล้นฟ้ายิ่งกว่านั้น หลายปีที่ผ่านมาพี่ฉางซูตรากตรำมานานสมควรจะพักผ่อนเสียบ้าง
เจ้าไม่กลัวว่าเขาจะทอดทิ้งเจ้าเหรอ
ไม่มีทางพี่ฉางซูได้รับพระเมตตาแถมยังมีสัญญาอภิเษกกับลูกหลายปีมานี้ก็เชื่อฟังลูกทุกอย่างเขาจะตัดใจจากลูกได้อย่างไร
แต่ว่า
เสด็จแม่ฉินหลางสอบเจ้าโงนได้ความสามารถไม่ได้ด้อยไปกว่ากันนอกมีฉินหลางในมีฉางซูปกป้องแคว้นอัคนีไว้ได้โดยไร้กังวล
ฝ่าบาทเจ้าก็โตแล้วข้าก็ไม่อยากยุ่ง มีเพียงเรื่องเดียว
เสด็จแม่โปรดตรัส
ท้ายที่สุดเสนาบดีคือว่าที่สวามีอย่าได้ทำลายความสัมพันธ์ระหว่างกันเป็นอันขาด
อืม เสด็จแม่วางใจได้หม่อมฉันเรียนรู้ศาสตร์ห้องหอจากบัณฑิตฉินมามากพรุ่งนี้เลิกประชุมสภาลูกจะจัดพิธีอภิเษกตามสัญญาชดเชยพี่ฉางซูอย่างสมเกียรติ ข้าไม่ต้องการให้เขาทุ่มเทเพื่อบ้านเมืองแค่ให้เขารักเพียงข้าผู้เดียว
ท่านเสนาบดีมายืนเคียงข้างฝ่าบาทแล้วเหรอ
ได้ยินว่าตำแหน่งผู้สำเร็จราชการถูกถอดถอนอีกทั้งตาอภัยโทษก็ถูกริบไปด้วยท่านเสนาบดีรวมสามแคว้นเป็นหนึ่งกอบกู้แผ่นดินมีคุณูปการอันใหญ่หลวงฝ่าบาทเหตุใดจึงกล้าทำ
ฮะ หากมีเรื่องก็กราบทูลไม่มีเรื่องก็เลิกประชุม
กระหม่อมขอยื่นฎีกา ฝ่าบาทกระหม่อมขอกล่าวโทษเสนาบดีจูเก๋อฉางซูตั้งพรรคพวกลุกแก่อำนาจเป็นภัยต่อราชสำนักขอทรงถอดเขาออกจากตำแหน่งเพื่อรักษาระเบียบราชสำนัก ขอทรงถอดเขาออกจากตำแหน่งเพื่อรักษาระเบียบราชสำนัก
บังอาจ ท่านเสนาบดีจูเก๋อสร้างคุณงามความดีจะให้พวกเจ้ามาใส่ร้ายได้เหรอ
ท่านเสนาบดีแบกรับแคว้นอัคนีทำงานไม่ได้หลับได้นอนทุ่มเทจนผมขาวตั้งแต่ยังหนุ่มพวกเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาใส่ความเขา
<laughs> เสนาบดีมีความดีความชอบแต่ในยามแผ่นดินรวมเป็นหนึ่งกลับไม่เห็นใจปวงประชาใช้กำลังทหารสิ้นเปลือง ทุกคนล้วนคับแค้นใจ
ฮะ ท่านผู้ตรวจการกล่าวเป็นความจริง วันนี้ทูตจากชนเผ่านอกด่านมาเยือนท่านเสนาสั่งแม่ทัพเย่หมิงให้สังหารเขาโดยพละการจุดชนวนภัยชายแดนจิตใจเช่นนี้ควรถูกประหาร
ทูตชนเผ่านอกด่านทำผิด เย่เมิ่งแค่ทำตามกฎหมายจะเรียกว่าเกินกว่าเหตุได้เลย
ผู้ที่สังหารคือข้าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับท่านเสนาบดี
ไม่ว่าอย่างไรเรื่องก็เกิดขึ้นแล้วทัพของชนเผ่านอกด่านมาเยือนขอถามท่านเสนาจะรับมือเช่นไร
พวกชนเผ่านอกด่านกล้ารบเราก็รับศึกมีอะไรต้องกลัว
สามปีมานี้แคว้นอัคนีไม่เคยได้พักรบปวงประชาเหนื่อยล้าหากเปิดศึกอีกครั้ง ผู้คนอาจต้องล้มตายมากมาย ฝ่าบาท แคว้นอัคนีของเรา จำต้องพักนะพะยะค่ะ
ฝ่าบาท เพื่อความมั่นคงและอยู่รอดของปวงชนขอให้ท่านเสนา ลาออกจากตำแหน่ง
ขอ
ขอ
ขอให้ท่าน
ให้ท่าน
ให้ท่าน
เสนา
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 ลา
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 ออก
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 พวกเจ้าขี้ขลาดไร้สำนึก พวกเจ้าทั้งหมดจะต้องเสียใจ
พอแล้ว ท่านเสนาบดีจูเก๋อ ยามเผชิญพวกชนเผ่านอกด่านควรยึดสันติเอาไว้ก่อน เพราะฉะนั้นถ้าไม่ประหารเย่เมิ่งเพื่อคลายความขุ่นเคือง ของชนเผ่านอกด่าน ก็จะ ต้อง ข้าซ่งซีซีจะดูแลจูเก๋อฉางซูให้ดี ให้เกียรติเขาเป็นอย่างดีหากวันใดทำผิดต่อเขา ขอให้วิญญาณสลาย ไม่ตายดี
กระหม่อมยินดีสละตำแหน่งเพื่อความสงบสุขของแคว้น
ท่านเสนา
ดี ในเมื่อท่านเต็มใจสละตำแหน่ง ก็พิสูจน์แล้วว่าท่านจงรักภักดีต่อแคว้น ขอมอบหมายให้ฉินหลาง รับตำแหน่งเสนาบดีแทนชั่วคราวรับตำแหน่งเสนาบดีแทนชั่วคราว
ฝ่าบาท กระหม่อมจะไม่ทำให้ผิดหวังจะทุ่มสุดกำลังช่วยเหลืองานราชการ
ไม่ได้เด็ดขาด
เยี่ยนอ๋องมีข้อโต้แย้งใดหรือ
ฝ่าบาท ฉินหลางประสบการณ์ยังน้อยยังไม่เหมาะสม เกรงว่าจะทำให้พลาดได้
อดีตฮ่องเต้ฝากข้ากับท่านเสนาบดีจูเก๋อตอนนั้นก็อายุเท่าฉินหลางยิ่งไปกว่านั้นฉินหลางสอบจองหวนได้ย่อมเหนือกว่าท่านเสนาบดีที่เป็นสามัญชนเหตุใดจูเก๋อถึงทำได้แต่ฉินหลางกลับทำไม่ได้ล่ะ
ฝ่าบาท
บัณฑิตฉิน ในเมื่อเยี่ยนอ๋องไม่เชื่อเราขอถามเจ้า ถ้าเจ้าเป็นเสนาบดีจะจัดการกับทัพชนเผ่านอกด่านอย่างไร
ฝ่าบาท แม้ชนเผ่านอกด่านจะแข็งแกร่งแต่แคว้นอัคนีก็มีวิธีรับมือ กระหม่อมขอเสนอตรึงกำลังป้องกันแนวชายแดนขณะเดียวกันก็ส่งทูตไปเจรจา เพื่อทวงเวลารอให้บ้านเมืองฟื้นตัวแล้วค่อยคิดตอบโต้ก็ไม่สาย
ชนเผ่านอกด่านละโมบเรียกเอาเงินเป็นล้านตำลึง คลังหลวงว่างเปล่าจะเอาเงินจากไหนให้
หากบ้านเมืองมีภัยประชาชนก็ควรร่วมใจ เพิ่มภาษีทนลำบากสักหน่อยก็พอแล้วนี่
เหลวไหล หากชนเผ่านอกด่านอยากให้ถอนทหารชายแดนจะทำเช่นไรฮะ
ชนเผ่านอกด่านเป็นพวกคนเถื่อน แกล้งยอมอ่อนข้อให้ปล่อยให้พวกมันลำพองใจไปก่อนสิ
ยอมเสียดินแดน แผนของบัณฑิตฉิน ไม่ต่างกับการขายชาติ
เยียนอ๋องอย่าเพิ่งโกรธไปนี่เป็นเพียงแค่แผนชั่วคราวเท่านั้นเมื่อแผ่นดินเราฟื้นฟูจะต้องยึดคืนแผ่นดินที่สูญเสียกลับมาเพื่อฟื้นฟูศักดิ์ศรีของแคว้น
ดีมาก แต่เท้าจูเก๋อเจ้าคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้
กระหม่อมออกจากตำแหน่งเสนาบดีหาใช่ผู้มีตำแหน่งไม่ควรกล่าวมากความทุกสิ่งขึ้นอยู่กับฝ่าบาท กระหม่อม ขอทูลลา
功名前尘，难逃俗世纷争，飘摇红尘。多少次闹市擦肩，将身影错认。灯火燃上初心似作。
ฝ่าบาท กระหม่อมจะให้โอกาสองค์หญิงใหญ่ครบร้อยครั้ง เป็นอย่างไรเล่า อดีตฮ่องเต้กระหม่อมรับปากว่าจะอดทนต่อจักรพรรดินีร้อยครั้งวันนี้คือครั้งสุดท้าย กระหม่อมได้ทำหน้าที่ครบถ้วนไร้ความรู้สึกผิดถึงเวลาที่ต้องไปแล้ว
ท่านเสนาเมื่อครู่นี้ท่านว่าอะไรนะ
กระหม่อมเห็นฝ่าบาทสง่างามไม่แพ้อดีตฮ่องเต้ก็รู้สึกอุ่นใจนัก
ท่านจูเก๋อในเมื่อสละตำแหน่งแล้วเหตุใดไม่อยู่ที่จวนอาบน้ำผสมเครื่องหอมอ่านตำราคุณธรรมเตรียมตัวสำหรับพิธีอภิเษกล่ะ
นี่คือฎีกาฉบับสุดท้ายก่อนที่กระหม่อมจะลาออกขอฝ่าบาททรงอนุมัติ
นี่คืออะไรหรือ
ฝ่าบาททูตจากชนเผ่านอกด่านมาเยือนบอกจะขอเป็นพันธมิตรกับแคว้นเราอ้ออ้อ อ้อ
ใครก็ได้ตามหมอหลวงมา
อ้ออ้อ
เรื่องนี้ข้าขออนุมัติแล้ว พี่ฉางซูเรารู้ว่าช่วงนี้ท่านอัดอั้นใจ วันอภิเษก เราจะเล่าทุกอย่างให้ท่านฟัง นี่
ฝ่าบาท ไม่มีวันนั้นอีกแล้ว
พี่ฉางซู เจ็บหรือไม่
แผลเล็กน้อยไม่ต้องสนใจหรอก
ไม่ได้นะท่านคือแผ่นฟ้าของซีซีท่านห้ามเป็นอะไรนะ ตามหมอหลวงมา
นับจากวันนี้ไป จะไม่มีเจ้านายกับขุนนางและไม่ใช่สามีภรรยาแล้ว
过似雪花，飞舞着坠落。
พี่ฉางซู ต้องกลับมาอย่างปลอดภัย ตอนนั้น เราจะอภิเษกกับท่าน เป็นสามีภรรยาตลอดไป ท่านเสนาบดีรู้ตัวหรือไม่ว่าผิดอันใด
กระหม่อมไร้ความผิด
ข้าซ่งซีซีจะดูแลจูเก๋อฉางซูให้ดี ให้เกียรติเขาเป็นอย่างดี แต่งตั้งฉินหล่างดำรงตำแหน่ง เสนาบดีชั่วคราว
กระหม่อม ขอทูลลา ซ่งซีซี เจ้ากับข้า โลกนี้กว้างใหญ่นักชั่วชีวิตนี้ อย่าได้เจอกัน อีกเลย
โอ้ดูสิ
ฝ่าบาทเสด็จด้วยพระองค์เองเพื่ออภิเษกเข้าวังหลวง
สวยสวย
พิธีเช่นนี้หาได้ยากนัก
ยามที่แคว้นอัคนีเผชิญหายนะท่านจูเก๋อแบกรับทุกสิ่งกอบกู้ราชบัลลังก์สร้างคุณงามความดียิ่งใหญ่ได้รับเกียรติสูงส่งก็สมควรแล้ว
ขบวน เลยนะเนี่ย
ได้ยินว่าก่อนหน้านี้ท่านเสนาถูกถอดยศถูกยึดตราอภัยโทษและถูกปลดจากเสนาบดีกลายเป็นสามัญชนธรรมดาไม่นึกว่าจะหมดอำนาจแล้ว
ท่านเสนาเฉลียวฉลาดและมีพรสวรรค์หากเข้าไปอยู่ในวังแต่รับราชการไม่ได้ก็คงจะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายไม่น้อย
ฉินหลางที่มาแทนก็แค่เด็กหนุ่มไร้ความสามารถเกรงว่าจะรับมือไม่ไหวนะสิ
ฝ่าบาทพวกชาวบ้านน่ะไม่น่าไว้ใจฝ่าบาทเสด็จออกนอกวังอันตรายนักนะ
ไม่เป็นไร ก่อนหน้านี้ข้าเป็นหนี้บุญคุณจูเก๋อฉางซูมากมายวันนี้มารับเขาถือเป็นการแสดงความจริงใจไงล่ะ
ฮะหยุดหยุดหยุดฝ่าบาทวันนี้เป็นวันมงคลจูเก๋อฉางซูกลับไม่ออกมาต้อนรับฉันไม่เห็นท่านอยู่ในสายตาจริงๆ
ช่างเถอะ เราจะเข้าไปหาเขาเอง ดีเหมือนกันให้เขาได้คลายอารมณ์บ้าง
อันนี้ เฮ้ย นี่นี่มัน
นี่มันเรื่องอะไรกัน ไม่มีใครอยู่เลย
ท่านเสนา หายไปไหนแล้ว
ยืนเฉยอยู่ทำไม รีบไปหาสิต่อให้ต้องขุดดินให้ลึกลงไปก็ต้องหาเขาให้พบ
หยุดก่อน
เออ
มานี่
ท่านจูเก๋ออยู่ที่ไหน
ท่านจูเก๋อในท่าน
พูด
ในท่านบอกว่าวันที่ท่านถูกลดฐานะเป็นสามัญชนจะออกจากเมืองหลวงกลับบ้านเกิดแล้วขอรับ
ว่าไงนะ
ว่าไงนะ